อัปเทรนด์ลงทุนนะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์เรามาติดตามเทคนิคนะครับ แล้วก็ข้อมูลในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้พอร์ตของเราแข็งแกร่ง แล้วก็กระจายการลงทุนได้นะครับ ดูเทคนิคการกระจายการลงทุนกันหน่อยครับ ภาพรวมข้อมูลจากทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตอินเวสท์นาว ดอท คอม นะครับ โดยตลาดหลักทรัพย์ และสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนเสนอวิธีในการลดผลกระทบจากการลงทุนด้วยการกระจายการลงทุนนะครับ วิธีที่สุดก็ดีที่สุดนะครับ ก็คือการกระจายระดับประเภทสินทรัพย์การลงทุน รองลงมาก็คือการกระจายภายในประเภทสินทรัพย์อย่างเช่น ถ้าเราลงทุนในพอร์ตหุ้นแนวโน้มธุรกิจดี และถ้าเรากระจายพอร์ตนะครับไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อยอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าตราสารหนี้ชั้นดีให้มากหน่อยก็จะยิ่งทำให้โอกาสขาดทุนน้อยลงมาก หรือแทบจะปิดการขาดทุนไปเลยก็ได้นะครับ วันนี้ครับขออนุญาตนำตัวเลขจริงของสินทรัพย์การลงทุน สี่ อย่างที่เราคุ้นเคยกันดี ย้อนหลังไป เจ็ด ปีล่าสุดนะครับ นี่ครับขึ้นตามหน้าจอแล้วนะครับ รวมถึงตัวเลขการกระจายการลงทุนหลากหลายรูปแบบมาเทียบให้เห็นชัดๆ ผลตอบแทนของความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบผลตอบแทนในหุ้น แล้วก็รวมปันผลด้วยนะครับ คือไม่ได้วัดแค่ ราคาหรือว่าดัชนีหุ้นเท่านั้น แต่ข้อมูลผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริงเจ็ดปีล่าสุดดังต่อไปนี้ครับดูอันแรกก่อนพันธบัตรรัฐบาลไทยตามทฤษฎีเนี่ยคือเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะคู่มากับการให้ผลตอบแทนที่ต่ำแต่ค่อนข้างแน่นอนนะฮะในชีวิตจริงนะครับเจ็ดปีที่ผ่านมาพบว่าผลตอบแทนเป็นบวกน้อยๆมาทุกปีครับก็เหมาะกับคนที่ไม่ได้พร้อมที่จะรับความเสี่ยงหรือผลขาดทุนนะครับโดยช่องทางการลงทุนในสินทรัพย์แบบนี้มีหลากหลายช่องทางก็คือเราไปจองซื้อพันธบัตรซื้อพันธบัตรเดิมผ่านช่องทางของสถาบันการเงินหรือว่าซื้อกองทุนรวมที่ลงทุนในพันธบัตรก็ได้นะครับอันแรกมาดูหุ้นไทยกันบ้างครับ ผลตอบแทนย้อนหลัง ยืนยัน ความเป็นสินทรัพย์เสี่ยงสูงนะฮะในช่วงเจ็ดปีล่าสุดเนี่ยผลขาดทุนอยู่ถึงสามปีมีกำไรสี่ปีค่าเฉลี่ยต่อปีเท่ากับ
ค่ะ
ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มาจากภาพรวมของเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาย่ำแย่เกินคาดด้วยนะครับปีที่ดีที่สุดมีกำไรถึง สิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ปีที่แย่ที่สุดขาดทุนไป สิบสองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับการลงทุนในหุ้นไทยมีหลากหลายนะครับลงทุนรายตัวก็มีลงทุนผ่านกองทุนรวมตามน้ำหนักดัชนีหลากหลายช่องทางนะครับทีนี้มาดูหุ้นต่างประเทศกันหน่อยอย่างหุ้นสหรัฐครับช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาหลายเรื่องแต่หุ้นสหรัฐผลงานโดยเฉลี่ยก็ทำผลตอบแทนได้ดีเลยนะครับถ้าดูตัวเลขรายปีตามตารางมีขาดทุนสองปีเทียบกับปีที่มีกำไรห้าปีค่าเฉลี่ยต่อปีก็เท่ากับ สิบห้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันกำไรสูงสุด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าถ้าแย่สุดขาดทุนถึง สิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ มาดูทองกันหน่อยครับ กำไรหกปีขาดทุนหนึ่งปีปีที่ดีที่สุดให้กำไรถึง ยี่สิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และคุณผู้ชมครับถ้า เราเลือกการลงทุนเพียงอย่างเดียวแบบเน้นๆนะสินทรัพย์หุ้นสหรัฐอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ให้กำไรในรายปีสูงที่สุดในปี หกสี่ ถึง สี่ สิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือทองคำในปี หกเจ็ด นะครับ Year to date นะฮะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสามก็คือฝั่งของหุ้นสหรัฐนั่นเองในปี หกหก นะครับให้ผลตอบแทน ยี่สิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าเรากระจายหลายสินทรัพย์สถานการณ์ ที่เราเจอนะฮะในขณะเดียวกันเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยลองมาดูภาพกันหน่อยนี่ครับกระจายการลงทุนเท่ากันอย่างน้อย อย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตในสินทรัพย์การลงทุนทั้งสี่ประเภทผลลัพธ์ที่ได้เป็นไงรู้ไหมฮะปีที่มีผลกำไรห้าปีแล้วก็ปีที่ให้ผลขาดทุนเนี่ยสองปีค่าเฉลี่ยกำไร เจ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีปีที่สุดกำไร สิบเจ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีที่แย่ที่สุดขาดทุน สามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ สรุปง่ายๆแบบนี้ครับผลการทดสอบการกระจายลงทุนแบบง่ายนะครับประเภทสินทรัพย์ละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขผลตอบแทนเจ็ดปีที่ผ่านมาข้างต้นจะเห็นได้ว่าเราสามารถให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจแล้วก็ช่วยลดความผันผวนได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับการวางน้ำหนักไว้ที่สินทรัพย์ประเภทใดมากน้อยอันนี้อยู่ที่ตัวเราว่ายอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็แนะนำให้คุณผู้ชมต้องศึกษาในแต่ละสินทรัพย์ที่เราจะลงทุนนั่นเองนะครับอย่างการลงทุนหุ้นถ้าเราไม่ได้เลือกเป็นกองทุนอาจจะเลือกลงเองเป็นรายตัวก็ได้แต่แนะนำกระจายการลงทุนในหลายหุ้นเพื่อจัด portfolio นั่นเองนะครับอาจจะศึกษาข้อมูลจากบทวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานดีไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ เซ็ตอินเวสต์นาว ดอท คอม หรือว่าทาง Settrade ก็ได้นะครับ
ค่ะ